ตอนนี้กำลังจะ
สวัสดีครับ
นึ่งข้าวเหนียวนะครับ
พบกันอีกแล้วกับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่นะครับ
นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ ย่างปลาแห้งครับ
ชีวิตทหารชายแดนใต้ครับ
ปลาแห้ง
ก็
กบ
พอเสร็จจากภารกิจเราก็มาทำกับข้าวกินกันครับ
ปลา ปลาแห้งเนาะอันนี้ปลาดาว
เมนูวันนี้ก็มีตอนนี้ก็กำลังจะนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ย่างปลาปลาเป็นปลาแห้งปลาเนี่ยปลาแห้งปลาดาวเนี่ยกับข้าวส่วนมากที่เราทำกินกันก็ได้มาจากแฟนคลับแฟนเพจนะครับ
ปลาดาว ยากครับวันนี้ ไม่
ส่งมาให้ก็ขอบคุณนะครับ
ใช้กระทะไฟฟ้าแล้วมันสุกยากนาน
ที่ เอื้อเฟื้อต่อทหารชายแดนใต้ครับ
เอามันขึ้นเร็วไป
นี่ถ้าเราไม่มีแฟนเพจแฟนคลับคอยส่งกับข้าวส่งอาหารมาให้นี่ก็เราก็ลำบากเหมือนกัน ที่จริงก็มีกับข้าวโรงเลี้ยงอยู่นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นเห็นกันนะครับ ข้าวโรงเลี้ยงก็จะเป็นอาหารประเภทพวกแกงกับอาหารแบบอาหารใต้อาหารแกงพวกแกงจืด แกงเขียวหวานแกงนะครับ
สมัยก่อนบ้านเราไม่มี
เรา คือพวกผมก็เป็นกลุ่มคนอีสาน
เตาแก๊สไม่มีไฟฟ้าก็ ย่างแบบนี้ครับ
ลูกหลานคนอีสานที่มาเป็นทหารอยู่ชายแดนใต้นะครับ
นึ่งข้าวเหนียวครับ
กินแบบนั้นก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ก็เลยต้องพากันมาทำกับข้าวกันเองครับ ตอนนี้ก็กำลังจะนึ่งข้าวครับ ก็ไม่ถือว่าลำบากครับ เพราะชีวิตก็ว่างๆก็อาศัยเวลาว่างๆนะครับ มาทำกินกัน ก็อยู่ได้ครับ ไม่ถือว่าลำบากเลย สบายกว่าหลายๆหน่วยหลายๆพื้นที่ที่เขาอยู่นะครับ ผมว่านะ เนี่ยเราก็มีนึ่งข้าวเหนียวกินทำกับข้าวกินกันสนุกสนานกันไป เป็นการผ่อนคลายไปในตัวครับ สร้างความสามัคคีในการทำกับข้าวด้วยนะครับ นะครับโอ้ตั้งข้างล่างก็ได้
ทำไม
<laughs> เสร็จแล้วกับข้าวเราครับนี่ครับ
ฮัลโหล ฮะฮะ
ปลาแห้ง ปลากระเบนปลากลม ปลาวงแหวนปลาอะไรไม่รู้หลายชื่อ มีไข่ปลาด้วยครับนี่ครับ ส้มไข่ปลา ปลาร้าสับ หนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็นี่กับข้าวของเลี้ยงนะครับ นี่เป็นกับข้าวของเลี้ยงนะครับเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเลยนะครับ ไปมามา ครับนี่ครับ มีหม่ำด้วยครับ
มัมมัม
หม่ำชัยภูมิ
อืม
ไม่ใช่หม่ำยโสนะ กินเป็นไหมแม่เอ็มมา
เป็นจ้ะ
กินเป็นไม่หม่ำ
หมูทำไมอ่ะ
ข้าวจี
ข้าวจี
ข้าวจี่
หมูบุมจะไปจีข้าวแล้วครับ
อ๋อ
อืม แค่นี้
ที่ปิ้งกับกับไข่นะ
อืม
เราถุงพริกมาดินั่นนั่นถุงพริก นั่นนะพริกเม็ดเออในถุง วางอยู่นั้น วางอยู่ เออนั่นแน่ ปลาส้มไข่ปลา แกะดูละ นั่นแหละเอามาสี่ห้าเม็ด หยิบมาเลย วางใส่จานนะ
สี่ห้า
สี่ห้าเป็นเก้า ดีมากไม่ต้องบอก แสดงว่ารู้
ยังไม่ฉลาด
ลองนั่นแหละ
มันข้าวเหนียวมันก็อยู่ได้เหรอ
อืมเดี๋ยวรอมันอยู่ไม่ได้นะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็นไง
อืม
ผ่านไหม
อร่อยไหมก๋วยเตี๋ยว
อร่อยนะน้ำซุปนะ
อร่อย ผมกินแล้วหลับเลยผม
น้ำน้ำซุป น้ำซุปอร่อยมากเลย
แค่น้ำซุปอร่อย ไม่ต้องปรุงเลยปรุงนิดเดียว
ใส่แค่น้ำปลา
หม่ำชัยภูมิ
จะเอาไปเสื้อก็เดี๋ยว
อืม เอาละ อืม อันนี้เอาละน้ำ กินน้ำก่อนก็ได้ จะได้เย็นเย็น
อืม
นี่จ่าว่ากะว่าย่างเสร็จจ่าว่าห่อไปทำงานพวกนี้เนี่ย
อืม
ห่อข้าวเหนียว
ดูยังไง จะออกเอาพวกนี้ไม่ออกนะ
ออกเลย
จะออกพวกนี้
อืม ไปกับมึงเนี่ย ทำไมมึงกินยังคนอีสานเลยนะ แล้วนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาร้ากินได้ มันไม่ใช่ไข่ปลาร้ามันเป็นไข่ปลา มันเปรี้ยวๆนะ
อร่อยแล้วเออ
ใส่ใบตองใส่ใบตองไปหมกไฟนี่อร่อยเหมือนกัน แล้วมากินยังนี่แหนม ชิม เนื้อเนื้อ
นะ
เนื้อจริงอันนั้นมันไม่ใช่ไอ้ที่มาจับ
หม่ำชัยภูมิ
ละอายละอายอาย
อายอะไรวะอยู่กันตั้งนานเลย
เขาไปเรียกนะไอ้โดมอ่ะ
ปลาร้าจากชัยภูมิ
ไอ้
มาแล้วพี่ชายไปไหนมา
ฮะ
ชายที่ใส่หัวเมื่อเช้านะ
ผมตั้งบนรถเนี่ย
คนละอันไหม อีกอันนึงไปไหน
ผมตั้งบนรถเนี่ย
เห็นอยู่นะนี่อันนี้
อืม
มีอันนึงไปไหน กินให้อิ่มนะเรานะกับข้าวเลี้ยงก็มีนั่น
อืม
หรือมันต้องกินในโรงเลี้ยงไปมันจะได้ฟิล
อืม อยากเกี่ยวอะไรทำเนี่ย
ไปไหน
ไปเลี้ยงข้าวจี่
อืม จับพัก เขาดีกันปะยัง พริกหน่วยกับ ส้มไข่ปลา แซ่บ หวานมากแล้ว พริกปลอมนี่หน่อย ลองไม่ชิมดูแล้ว หม่ำนี่ เขาทำมาจากเนื้อเนื้อวัวเนาะ ดูห้องล้างแล้วครับ ห้องนี้กลายเป็นห้องล้างแล้ว ไม่อยู่แล้วผมย้ายห้องนี้แล้ว กลายเป็นห้องล้างแล้ว เจอเนื้อคู่มาตอนตั้งแต่เช้าเลย เนื้อคู่มาปลุกตั้งแต่หกโมงเช้าเลย กระโดดลุกออกจากเตียงแทบไม่ทัน ดีนะเรียนวิชาป้องกันตัวมานะ ลุกแบบอัตโนมัติเลย จำปลาร้าสับ จำส้มไข่ปลา โอ้ย เราไม่กินอะไร
กินเนี่ย
นะ แล้วมึงจะกินอะไรกับข้าวเลี้ยงก็อยู่นี่แล้ว ข้าวเลี้ยงครับ ว้ายเผ็ดเผ็ด แล้วเรียกพริกเม็ดที่มันไม่เผ็ดดิ
อืมจ้า
เอาเม็ดที่มันไม่เผ็ดดิ วางยาจ๋าเปล่าวะ เอาแต่เม็ดเผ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 ็ดมาให้ บอกแล้วจ๋าพูดเล่นเฉย เผ็ด กินเผ็ดมากไม่ดี
ใจต้องเลือกกัน ฉันไม่เลือกใคร
เลิก
ฉันชีวิต หายไป หยุดคำคือ สมสม
สมเกาหลีตังกุยจับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตาม
อิ่มด้วยแหละนี่มันนี่ อิ่มไหม
อิ่มอะไร
อิ่มมาแล้วกินไม่รู้สิ ขนมปังนะ
ลุงยังไม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ก็ดี
ไม่นี่มันกินนะ
นะ
นี่ก็เตี๋ยวจานหลับเรานี่ หลับยาวเลย
อะไรก๋วยเตี๋ยวร้านนี่แบร์
ไปไหน
อืมแบร์ที่มาส่งของ
ไปดำๆไหมเหรอ
อืม จะเอาไปกินนั่นนั่นก๋วยเตี๋ยวสามถ้วยรวมของเองนะก๋วยเตี๋ยวสามถ้วยแล้วก็ ข้าวผัดกะเพราจานหนึ่ง ร้อยห้าสิบบาทเอง
แล้วถ่ายคลิปไหม
ฮะไม่
ไม่มีอารมณ์
ร้อยห้าสิบบาทสี่อย่างสี่ถ้วย
ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆเลยเขาเนี่ย
แต่อร่อยอร่อยมาก ข้าวจี่หมูบูมครับนี่ครับข้าวจี่หมูบูมครับ ข้าวจี่ทาไข่นะครับนี่ครับ นี่
ได้ร้อน
เป็นไงละ
หอม
ตรงนี้นะกินจิ้มกับปลาร้านี่นะโอ้สุดยอดเนี่ย
ลองดู
จิ้มปลาร้าสุดยอดเลย ลองจิ้มปลาร้าดูเอาละ
ไม่กิน
ฮะ
ฮอต
ลองดู
ฮอตนี่คิดถึงนะหนูฮอต
ฮอตแปลว่าร้อนเลย H O T hot
ไม่ใช่ภาษาบ้านมัว
อืม
hot แปลว่าร้อน
ข้าวเหนียวทอดไปนี่
มึงรู้บ้างไหมวันนี้เขาเกิดอะไรขึ้น บ้านนี้
อืม
มันต้องใส่ปลาร้าปลาร้ายัดไส้ด้วยนะ
อืม ไม่ถึงเนาะ
อืม
อุ้ยจะดักอ้วนเลย
อะไรแมน
ก็ฝากติดตามนะครับ YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยอามีครับ ชีวิตทหารชายแดนใต้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กินอย่างดีนะครับ ดูดูดูเห็นไหม เลี้ยงแถวกินอย่างดีเลยนะครับ
กัดจาก
กินด้วยการสงบเงียม อืมอืม เออ